เจพุทธอะของหนูของแม่อะพี่ธัญญา
ว้ายตายแล้วว้ายถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีก
แล้วเขานะจะไม่ชอบอยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่น ธัญญาสามารถเป็น daddy ได้พี่หนิงสามารถเป็นหมัมมี่ได้จะบอกว่า พี่หนิงอ่ะเขาชอบนึกถึงพี่ธัญญาตลอด เวลาตอนเที่ยงนะกับข้าวอะไรที่พี่ธัญญาชอบเขาจะชอบพูดอ้างอิงถึงแล้วพวกเราจะชอบล้อกันว่าไหนพี่ธัญญา คือลูกๆในทีมชอบกินอะไรจำได้ไหมเอ่ยคือฉันลดความอ้วนวันนี้สั่งอะไรข้าวมันไก่เพราะอะไรพี่ธัญญาชอบ มันทำไมอะ พี่ธัญญาไม่ได้อยู่กิน กับเรา เอ้ยเหลืออีกตั้ง30 นาทีเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว คือพี่ธัญญาไม่ได้อยู่กินกับเรา ซื้อมาทำไม20 กล่องซื้อมาทำไม โห คือเขาจะเป็นคนที่ชอบคิดถึงคนอื่นแต่คนแรกคือ พี่ธัญญา เข้าใจปะ หลังจากพี่เปียกับพี่อ้นถูก จริงๆจริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยไม่ตอไม่แหลตอนรอแหลตู่ จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยหนิงธัญญาธัญญาหนิงหนิงธัญญาธัญญาหนิง จะมีอยู่2 คนอยู่อย่างนั้น บนโลกใบนี้ไม่มีใครแล้วมีแค่ธัญญากับหนิง ไม่มีใครรู้ฉันรู้อยู่คนเดียวเพราะว่า
เรื่องเกี่ยวกับ
หนิงกับแฟนของเขาอุ๊ย
หนิงปณิตา
master เรานี่แหละ
เออสรุปว่าตะกี้นี้เขาเล่าเรื่องอะไรหนิงอะหนิงยังไม่รู้เรื่องเลย เขาแฉเรื่องอะไรหนิงกันเหรอหนิงยังไม่รู้เรื่องเลยเขาแฉเรื่องอะไร
แฉ
แฉตัวเองช่ำตะเกีย
แฉแฉแฉสดสด
ฮะ
พี่หนิงก็แฉตัวเองช่ำ
เขาแฉหนิงเรื่องอะไรหนิงยังไม่รู้เรื่องเลย
แฉแฉแฉสดสด
ชิปรู้
ชิปรู้เหรอ
ชิปรู้เพราะว่า ให้หนูเล่าไหมเอางี้แล้วกันก็คือว่าใดๆ แม่พี่นุ่นเขาบอกว่าแม่เอาหน้ามาไว้อย่างนี้จะหอมแล้วแม่ก็แบบไม่ได้อะ chemistry มันไม่ได้ แล้วพี่นุ่นก็เลยถามว่าแล้วใครบ้างที่ได้ แล้วแม่ก็บอกว่ามีแค่พี่ธัญญาคนเดียว
หวายเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ เรื่องข้าวมันไก่ด้วยค่ะทำไมอะ
อ๋อ
ทุกอย่างอยู่ในด้อม คืออะไรไม่เข้าใจนี่หนิงยังไม่เข้าใจเลยใครก็ได้ช่วยอธิบายให้หนิงฟังหน่อยอย่าออมอย่าออมไม่ออม
หนูเล่าว่าแม่ไม่เคยถามลูกทีมเลยว่าชอบอะไรแต่ชอบเล่าให้ลูกทีมฟังว่าพี่ธัญญาชอบกินอะไรอย่างวันนี้ข้าวกองอ่ะก็ไม่ได้มีใครชอบข้าวมันไก่หนูก็ลดความอ้วนอยู่แต่แม่ซื้อข้าวมันไก่มาเพราะอะไร หนูก็ถามดีๆว่าแม่ซื้อข้าวมันไก่มาเพราะอะไรคะ
ก็พี่ญ่าชอบกินข้าวมันไก่ไง